สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน รังสิตนครนายกนะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อข้าวหลาม ตอนนี้จอดก่อน ผมมีเป้าหมายอยู่ร้านข้างหน้าดูนะครับ ร้านโน้นเลยไกลๆลิบๆ วันก่อนผมรีวิว ข้าวหลามที่มอเตอร์เวย์แล้วฮะ วันนี้อยากจะ ลองรีวิวข้าวหลามแถวนครนายกดู นี่เลยเดี๋ยวจะลองตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> อันนี้50 บาทอันเล็ก
จ้า
อันนี้อันใหญ่
ใหญ่
อันใหญ่100
จ้าอันเล็ก50
โอเค เอาอันใหญ่เลย ทุบเลย ยายทุบ ให้แก่ได้เลยนะ หนูกินในรถ เจ๋งมาก ยายขายข้าวหลามอย่างเดียวเลยเหรอ
เอาหลามอย่างเดียวทำมาเป็น
เห็นร้านอื่นก็มีอะไรเยอะแยะไปหมด
อย่าง รู้ทุกอย่างก็มารับเขามาแกกินเยอะ
นี่มาซื้อร้านนี้เลยเนี่ย ร้าน ข้าวหลาม แม่สะอาดสามรส <laughs> โฆษณาให้โฆษณาให้ ครับนี่คือข้าวหลามที่ผมซื้อมาจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ ซื้อมาทั้งหมด 200 ก็คือ4กับ8กระบอก แต่ก่อนจะมาถึงห้องก็เหลือแค่นี้ฮะ ผ่านด่าน หลายๆด่านมา ให้รปภ.ให้ยาม ให้แม่บ้านไปบ้าง ครับ โอเคนะครับ จากคราวที่แล้วเรารีวิว ที่ซื้อมาจากมอเตอร์เวย์อันนั้นก็ รู้สึกจะ5กระบอก 5กระบอก 50 บาท แต่นั่นเป็นกระบอก เล็กๆนะครับ อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ผมเลือกกระบอกใหญ่มาเพราะอยากเห็นข้างในว่ามันใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าเป็นกระบอกเล็กก็จะเท่าๆกันนะครับ เรามาดูข้างในกัน ใช้มือเดียวอีกแล้ว นี่ครับ นี่ ใหญ่มวก พอจะจำกันได้ไหมครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้ อยู่นิดเดียว นี่ฮะ นี่ที่ซื้อจาก ถนนรังสิตนครนายก ก่อนถึง องครักษ์ แต่ถ้าขากลับมาเนี่ยก็เลยองครักษ์มานิดนึง ใหญ่ดีไหมครับ ใครจะช่วยกินเนี่ยโอ้ย